คืนนี้เงียบมากๆครับเพราะว่าทั้งลานมีผมอยู่คนเดียวกินอาหารเสร็จก็จะเข้านอนนะครับเดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูหมอกกันว่าจะฟุ้งขนาดไหนเพราะฝนตกทั้งคืน One, two, three, four. I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel. นี้เราจะลงจากมอนกิวลมแล้วเดินทางไปที่กอเซโลนะครับเป็นการเดินทางครั้งแรกของผมนะครับที่จะไปกอเซโลแถมยังเป็นหน้าฝนหนทางจะโหดและน่ากลัวขนาดไหนวิวจะสวยงามประมาณไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับใน EP ีถัดไปที่กอเซโลนะครับ